ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็โอ้ลืมเอาไม้เบิ่ง ครับ ครับลาวพัฒนาออกนะครับเนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกหกครับเลขล่างก็ออกเก้าเจ็ด ครับก็หลายอาจารย์หลายค่ายเนาะครับเนาะหลุดกันเบิดหลุดกันเป็นแถบๆ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะหรือว่าอาจารย์ธวัชชัยนะครับเพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้วค่ำๆเนาะครับเนาะติดธุระ ครับ เอาพ่อแต้มพามาติดตามเนาะครับเนาะวันพุธที่ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนา ไฟพ่อแต้มเป็นยับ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 อยู่นี่ เอาเศร้าเป็นละ วันพุธเนาะครับเนาะ พุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกหก ลาวพัฒนา เซียนพิมาย เอฟ ซี ชัดเจนนะครับเนาะ พัฒนาสินครับเลขติดบนล่างนะครับ ติดบนล่าง เดี๋ยวเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์กัน ส่งมาในโทรศัพท์นะครับเนาะ ครับ เลขติดบนล่างมี หก ห้า สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เก้าครับ จับคู่มากอาจารย์ไข่มาหน่อยคู่คือเก่าละที่อาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมายบ่หลายหางคือหมู่ นะครับ ครับบน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด เจ็ด กับสามนะครับ เจ็ดกับสาม อาจารย์เด่นที่เจ็ดนะครับ เด่นที่เจ็ด ส่วนจับคู่นะครับเนาะจับคู่ มี เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองครับ หลักสาม สามเก้า สามศูนย์ ครับ สามสองครับ แต่ว่าอาจารย์ก็แถม แถมเลขสามตัวมานำนะครับเนาะ เลขสามตัวมี ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า ครับ สองหางเน้นๆนะครับเนาะ ครับมักกะพิจารณามึงเอา เอฟ ซี เนาะ ครับ อาจารย์เพิ่นเน้นเด่นที่เจ็ดนะครับก็สิมีเจ็ดเก้านะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ครับส่วนหลักสาม เอฟ ซี มักกะเอาเนาะครับเนาะ ครับ บานนี้ ล่างนะครับ ขออนุญาตตูดไปยังหน่อยกัน ครับเห็นอยู่นะครับเนาะล่างครับ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งลูด ห้า ห้ากับหก ครับ ห้ากับหก อาจารย์เพิ่นให้มา เด่นที่หกนะครับ ครับ เด่นที่หก จับคู่ หกสอง หกสาม หกศูนย์ ครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ครับหกหาง ถือว่าบ่หลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับปานนี้อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ เน้นที่หกนะครับเนาะก็มีหกสองครับ หกสาม หกศูนย์ ครับส่วนตัวที่อาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้ นะครับเฮามักเฮาก็เอานำนะครับเด้อ ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามหกหกนะครับเนาะเลขติดบนล่าง หกห้าสองสามเจ็ดศูนย์เก้านะครับ วิ่งบนเจ็ดกับสามเด่นที่เจ็ดนะครับ จับคู่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง สามเก้าสามศูนย์สามสอง นะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับเนาะกับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะครับที่โปรแกรมมาร์กไว้ให้นี่นะครับเนาะท่าซีไว้นี่ เห็นปะครับ ครับส่วนเลขล่างครับ โอเลขสามตัวข้างใต้ไปครับนี่เห็นบ่ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดเก้าครับ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ส่วนเลขล่างห้ากับหกนะครับเด่นที่หก จับคู่หกสองหกสาม อ๋อ ก็สับดับ <laughs> หกสองหกสามหกศูนย์ ห้าสองห้าสามห้าศูนย์ ครับเด่นที่หกนะครับเนาะเลขล่างครับ อาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพี่ไม้นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพี่ไม้ ครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ถือว่าอาจารย์ให้บ่หลายหางคือหมู่นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ แต้มขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะโชคๆมันๆ ให้ถูกหวยรวยเงินกันกับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนพิมายนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม